ร่วมพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่เป็น
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งแรกเลยไหมครับ ที่ได้มาเจอแฟนๆที่กาญจนบุรีครับผม
ค่ะ
จริงๆมามาหลายครั้งแล้วนะครับผมก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆทุกครั้งเลยนะครับ
อืม คิดว่าเสน่ห์ที่น่ารักที่สุดของสาวกาญเนี่ย คืออะไรครับพี่กัน
คือคนกาญกับคนสุพรรณเนี่ยใกล้ๆกันครับเขาจะมีสำเนียงเสียงเหน่อที่พูดแล้วก็แบบมีความเหน่อเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
จริงเหรอ
นะครับ จริงใช่ไหมฮะใช่นะครับ ก็จริงๆแล้วคนคนกาญก็แบบน่ารักเหมือนคนสุพรรณแหละครับใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ครับ
บอกบอกรักเป็นภาษาสุพรรณให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
บอกรักก็รักรักคนกาญนะครับ นะครับ
โอ้ยกรี๊ดหน่อยครับ กรี๊ดหน่อย
รวมไปถึงนะคะปกติแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ทราบว่าน้องกันนะคะมีการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือบ่อยมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห บ่อยมากครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องของโทรศัพท์มือถือหรือว่าเรื่องของการเข้าโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญของของมนุษย์ของเรานะครับ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราเอ่ออยากรู้เรื่องข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะเอ่ออัปเดตเรื่องราวของเราต่างๆ ลงไปใน ไอ จี บ้าง หรือว่าลงไปในเอ่อ
ครับ
Facebook บ้างเนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตตลอดนะครับ
อืมค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคของ สามจี เลยนะครับ แล้วพี่กันรู้สึกยังไงบ้างกับ
ครับผม
สามจี สองพันหนึ่งร้อย ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เพราะว่าเรื่องของความเร็วเน็ตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก คือบางทีเรา
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยบางทีอยากจะดู YouTube ต่างๆ ให้ได้ความว่องไวอย่างที่เราต้องการ
ค่ะ
บางทีแบบว่าต้องการจะฟังเพลงเพลงเนี้ยแล้วบางทีเน็ตมันกระตุกมันช้าบ้างเนี่ย
อืมครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิด
มันสะดุด
ใช่ แต่พอเรามาเจอเอ่อ
นะไม่ต่อเนื่อง
สามจี นะครับผม
ครับ
อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราว่องไวมากขึ้น แล้วก็มันมันมันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นด้วยนะครับผม
ครับผมนั่นก็คือความพิเศษของ สามจี สองพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ
ครับผม
และนอกจากนี้ครับเรายังมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษสำหรับแฟนคลับครับ
ค่ะ
ก็คือการร่วมเล่นกิจกรรมเล่นเกมกันในวันนี้ครับ
มา
อืมเกมของเรานะครับชื่อว่าคนรู้ใจของกันนั่นเองอ่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องกันรู้ไหมว่าแฟนคลับแต่ละท่านเนี่ยมารอตั้งแต่ตีสองเลยนะคะ
ครับ
อ
สุดยอืด
ม
เอ่อมามาทำผ้าแตกข้ามค่ายอะไรครับผม
จริงๆมาจองมาจองพื้นที่ค่ะนี่เลย
มาจองพื้นที่กันเลยนะฮะโอ้โห
ใช่แล้วค่ะและสำหรับนะแฟนคลับผู้โชคดีตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดสิบคนเลยเขาพยายามพยายามในการที่จะได้มีโอกาสมายืนบนเวทีนี้ร่วมกันกับน้องกันนะคะและ
ครับ
ใช่แล้วครับ
สำหรับนะคะในตอนนี้ผู้ร่วมแข่งขันของเราพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย
บอกกติกากันหน่อยไหม
ได้เลยเอาแบบนี้ดีกว่า
สำหรับกติกานะครับ ก็จะให้พี่กันเนี่ยมีจับหัวไหล่
ค่ะ เอว
ก้นอ่าเอว
เอวค่ะใช่
เอลเอลแทนเอลแทน
อ่าจับพร้อมกันนะคะหัว
หัว
หัว
ไหล่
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 เอว
เอว
เอล
อย่างอื่นอย่าจับนะครับ
ใช่แล้วค่ะจับแค่หัวไหล่เอวนั่นเองเราจะมาเดาใจกันสิว่านะคะแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นต้องรู้ใจน้องกันอย่างแน่นอนและสำหรับผู้เข้าท้าชิงทั้งห้าท่านใครที่นะคะสามารถนะทำออกมาได้ตรงกับน้องกันมากที่สุดนี่
ยังจะจับ
ครับ
เลยนะจะได้รับของรางวัลไปนั่นเองค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญแฟนคลับครึ่งแรกก่อนแล้วกันทั้งห้าคนเลยครับผม
นี่เลยค่ะ
อ่ะฝั่งนั้นสองฝั่งนี้หนักหน่อยขอสามแล้วกันครับมา
โอ้ เด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
กติกาง่ายๆนะครับน้องเดี๋ยวบอกกันอีกทีพี่ตกเวทีแล้ว <laughs> โอเค
คือตกเวทีนี้พี่จะบอกว่าหุ่นน้องเขาอ้วนเหรอครับ
ไม่ไม่เพราะว่าเวทีมันเล็ก
พี่ครับ
เราต้องการใช่
แต่ละคนนี่คือหุ่นดีทั้งนั้นนะฮะ
เออ
ถูกต้องค่ะแสดงว่าน้องกันดูแลเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ดูแลเป็นอย่างดีครับ
ที่สุดเลยค่ะเอาล่ะสำหรับกติกาเป็นยังไงบ้างคะน้องเฉียงขา
อืม กติกานะครับอย่างที่บอกไปว่าให้พี่กันนะครับจับหัวหรือไหล่หรือเอวเมื่อเรารับสาม สอง หนึ่งปุ๊บ เราก็จะจับพร้อมกันแล้วใครที่จับเหมือนกับพี่กันเนี่ยก็จะได้เข้ารอบและคนที่ชนะนะครับหนึ่งท่านเท่านั้นจะได้ถ่ายเซลฟี่กับพี่กันบนเวทีนี้ครับ
นี่เราไปถึงรับของรางวัลนะคะจาก เอ เอส เองค่ะ
อุ้ย
เรามาลอง sample กันดูก่อนรอบหนึ่งไหมเอาล่ะนะคะทุกคนตั้งสตินะคะลูกเข้าหายใจเข้าลึกๆช้าๆค่ะ
ลองนะครับลอง ต้องให้พี่กันนะครับ
อันนี้ลอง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 ออเดิร์ฟนะฮะ
ใช่ให้พี่กันถอยหลังไปหนึ่งก้าวครับเดี๋ยวน้องๆจะเห็นแล้ว
ครับผม
นี่เลย
ก็น้องๆทุกคนเนี่ยจะต้องหลับตาด้วยนะเพราะรู้ว่าแฟนคลับเนี่ยรักกันจะบอกกันไม่ได้ไม่ได้ต้องหลับตานะครับ
ห้ามมองนะฮะห้ามมอง
เอาล่ะเรามาลอง
หลับตานะครับ
sample กันก่อนไหมคะรอบแรกเลยทุกคนจับพร้อมกันนะคะหัว
นะ
ไหล่
ไล
เอว
เอล
หัว ไหล่ เอว โอเคค่ะเรียบร้อยน้องกันทำได้เนาะโอเค
ทำได้
ทำได้อยู่แล้วเนาะโอเค เอาล่ะ
พี่บอกผมเหรอว่าผมทำได้หรือเปล่า
ทำได้ไหมโอเคเนาะเข้าใจเนาะและที่สำคัญค่ะ
ผมจะพยายามทำให้ได้ครับ
นะคะสำหรับนี่เลยทุกท่านเนี่ยที่เป็นแฟนคลับนะคะจะให้หลับตา
ครับ อ่าหลับตา
แล้วก็เราจะนับหนึ่ง สอง สามหลังจากนั้นแล้วให้ทำท่า
เดาใจกัน
ใจค่ะที่คิดว่าน้องกันจะจับเช่นจะจับหัวเราจับหัวเลยใครที่ตุกติกช้าหรือลืมตาปรับตกรอบทันทีค่ะ
ใช่ เออ เราลองกันแล้วกันนะครับอ่าน้องๆหลับตาเลยครับผมอ่าเดี๋ยวนับสาม สอง หนึ่งจับ
อันนี้คือ
เฮ้ย
คือ
ตก
ไม่
อะไร
รอบหมดเลยเชิญลงเลยครับผม
อันนี้คือไม่มีใครถูก
อันนี้คือ sample
อันนี้คือผมเซลฟี่ตัวเอง ใช่ป่ะครับ
อ่ะ
เซลฟี่ตัวเอง
น่าจะ
เซลฟี่ตัว
คือไม่มี
อะไรประมาณ
เองเลย
ใครถูกอันนี้ไม่มี
นั้น
อ่ะเริ่มเลยกันดีกว่านะครับ
ใครถูก
เมื่อสักครู่เราออเดอร์ออเดอร์มาเอาล่ะเข้าสู่การแข่งขันอย่างแท้จริงค่ะรอบแรกนับ
มา สาม
สอง
สอง หนึ่งจับ อ่า เข้ารอบสามคนนะครับเดี๋ยวเราเล่นเหลือหนึ่งคนเท่านั้นน้องๆที่ตกรอบนะครับถอยหลังถอยหลังครับผม
อายืน มาถอยหลังก่อนค่ะ
ตกรอบเหรอครับ ตกรอบเหรอ
ตกรอบตกรอบอ่ะ
วาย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 
มาข้างนี้ฝั่งมาข้างนี้คนหนึ่งนะ
ขยับมาอยู่ใกล้ๆหัวใจพี่การนะคะ
มาคนหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาใหม่นะครับเอาให้เหลือแค่คน
นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อน
เดียว อ่ะ หลับตาครับ สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่งจับ เอ้ได้ผู้ชนะของรอบนี้แล้วนะครับ
เย
อ่าน้องๆคน้อื่นนะครับถอยหลังนิดนึงแล้วก็น้องคนสวยคนนี้มาข้างๆพี่การเลยนะครับ
และผู้ที่ได้ไปต่อได้แก่เด็กหญิง
ชื่อนางสาวณัฐยาบุญมากค่ะ
ชื่อนางสาว
ครับมาเต็มคือเราถามแค่ชื่อเล่นเขาครับแต่ว่าเราเราส่งไปใหญ่มาก
ครับผม อ่ะถามถามชื่อเล่นถามชื่อเล่น
ชื่อเล่นครับ
ชื่อนัทค่ะ
น้องนัทนะครับ
น้องนัทนะครับผม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายเซลฟี่กันเลยกล้องน้องอยู่ไหนจ๊ะ
แป๊บหนึ่งครับโทรศัพท์น้องอยู่
เร็วๆครับน้องเร็วๆ
ข้างล่างเนี่ยรอพุ่งหลามาแล้วนะคะนี่เลยสำหรับใครที่อยากมีโอกาสมาใกล้ชิดในการร่วมเล่นเกมเนาะก็สามารถติดตามกิจกรรมจาก
ครับผม
Telewiz ได้นะคะ
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราถอ่ยไปแล้วกัน
นี
พี่กุ้งกิ้งหลบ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 
โอเคนะ
เดี๋ยวน้องๆอีกห้าคนนะครับ standby เลยแล้วกันแล้วน้องที่ตกรอบนะครับ ก็ได้น้องอุ่นใจกลับไปเป็นของขวัญนะครับ
ปกติแล้วไม่ทราบน้องกันใช้ Android ไหมคะ
พี่ว่า ใช่ครับ
ใช้ Android อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะนี่แหละนะสำหรับโอกาสพิเศษพิเศษนะคะ
เอาเอามือไปจับเอามือไปจับก็ได้เอามือไปจับก็ได้อ๋อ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 
พี่มาน้องถือเองดีกว่าพี่ถือของให้
ยังไม่สำเร็จเลยครับ
อ่ะ
อ่ะขอขอสามสิบวินะสามสิบวิสุดท้ายแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเจเจเดี๋ยวเจเจถ่ายให้นะ
ดิฉันช่วยสุดๆเลยนะ
เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ ทั้งห้าท่านด้วย
สองสาม หนึ่งสอง หล่อที่สุดเลยค่
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
มาถ่ายรูป
ะ
ครับ
ร่วมกันนะครับ ทั้งห้าท่านแฟนคลับน้องกันนะครับ
ขอเชิญทั้งห้าท่านค่ะ
มา
อ๋อได้ถ่ายรูปด้วยนะฮะโอเคครับโอเคครับ
ใช่ครับ
จะ
ไม่ต้องร้องไห้นะคะ
เจ
อย่าร้องไห้แม่ไม่ร้องไห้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 นิดเดียวนิดเดียวฮึบฮึบฮึบ
ไม่ต้องเสียใจ
ฮึบไว้ฮึบ
น้องกันเป็นคนตลกนะฮะ
ขอบคุณนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดเลยค่ะที่วันนี้มาร่วมเล่นเกมทายใจกันแต่ยังไม่หมดนะจ๊ะมีอีกหนึ่งชุดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
เรียบร้อยนะขอเสียงปรบมือด้วยค่
โอเค
ขอเสียงมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับ
ะ
ผม
ขอบคุณนะครับมา
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย
น้องๆทั้งห้าคน มาเลยจ้า
อีกหนึ่งชุดมาเลยค่ะ
เกมเดิมหรือเกมใหม่
เกมเดิมครับ
เกมเดิมนะฮะ
พี่กันจำได้ใช่ไหมครับว่าเล่นยังไง
ยากไหมคะ
โอเค
ยากไหมคะ
จำได้ครับจำได้
โอเคค่ะง่ายกว่าเข้าโอเน็ตเนาะโอเคโอเค
ค่อนข้างจะยากยากนิดนึง
อ่ะ มาแล้ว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 
เชิญเลยค่ะ
คุณหน้าคุณตากันไหมครับ
มาแล้วครับ
คุณหน้ากันไหมฮะ เงียบเงียบกริบเลย โอเค ไม่ถามต่อนะครับ มา
ครับผม
เล่นไปแล้วใช่ไหมครับ เล่นเป็นกันแล้วเนาะ
เริ่มเป็นกันแล้วฮะ
เดี๋ยวเราอธิบายอีกหนึ่งรอบไหมคะ
เป็นยัง
อธิบายแล้วกันนะครับ
ครับอธิบายครับเราจะมีเออเราจะพูดมา หนึ่งสองสามแล้วก็ให้จับเลือกสามอย่างหัวไหล่เอว
ค่ะ ถูกต้องค่ะช่วยกันทำมาหากินดีมาก
ถ้าคุณเลือกตรงกับที่ผมเลือกคุณจะได้ถ่ายเซลฟี่กับผม
นี่
โอ้
นี
ย่
สุดยอดตรงนี้
แต่ถ้าคุณเลือกไม่ถูกคุณก็จะนั่งร้องไห้ไปกับคนที่
อ่ะ
เอ
แบบได้เมื่อกี้นี้
อ พี่กันเก่งจังเลย
ปรบมือค่ะ
นะครับผมอ่า
อ่าเดี๋ยวพี่กันจะอยู่ข้างหลังนะครับ
พร้อมนะครับ
แล้วน้องๆหลับตานะ
ใครแอบดูขอให้
น้อย
ขอให้ไม่มีอะไรครับ
อ่ะ <laughs> สาม
เอาล่ะ สอง
สองหนึ่งจับ อ้าวอ่ะไม่เป็นไรถือ
อันรอบนี้เรา sample นะคะทดลองก่อนเมื่อสักครู่พี่อันติดอะไร
เออ เออ
เกือบตกรอบหมดเลยนะเนี่ย
เป็นการเยาะเย้ยเบาๆนะ
ไม่มีใครรู้ใจผมเลยสักคนอ่ะ
เออ
เอาละค่ะหลับตานะคะ
เมื่อกี้ sample แล้วกัน ทางนี้ถ้าตกรอบตกรอบหมดเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวผมถ่ายเซลฟี่คู่เอง เออ
แม่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้เข้าท้าชิงในรอบนี้และสำหรับกิจกรรมของเราเริ่มแล้วนับหนึ่ง
สามอ่ะสาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งจับ อ้า เอาสิเขาเรียกว่าวินาทีสุดท้ายเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะ
อันนี้ อันนี้ถือว่าได้ปะได้ปะได้นะ
ได้ค่
ได้ได้ไหม
ได้ครับยินดีด้วย
ะ
ครับได้ไหมครับได้ได้
ครับผม ได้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 เขาไม่
ขอเสียงปรบมือ
โอเค
เห็นจริงๆไม่
ให้น้องด้วย
น้อง
เห็นจริงๆ
ค่ะ
นะครับ
ๆน้องๆคนอื่นนะครับถอยหลังไปก้าวหนึ่งครับ
ถูกคนเดียวเลย โอ้โห
สัมภาษณ์นิดนึงชื่ออะไรจ๊ะน้อง
อะไรนะครับ เอากล้องพี่กันได้ไหมครับกล้องพี่
ก็คือจะให้พี่การส่งไลน์ไปให้เงี้ยเหรอ
กล้อง
น้องแข็งแรงนะคะเนี่ย
น้อง น้องอายุเท่าไหร่น้องอายุเท่าไหร่
นี่เป็นคนที่มีความคิดที่กว้างไกลมากๆมองการไกลมาก
สาวสวยอย่าลืมแชร์ location นะคะแฟนคลับจะได้ตามไปถล่มที่บ้านด้วย
เอากล้องพี่นะกล้องพี่นะ
กล้องพี่น้องไม่ได้รูปนะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วพี่จะส่งไปทางทางนกพิราบหรืออะไรได้ทาง Facebook
ไอจีเลย
ส่งทาง Facebook นะโอเคพี่ต้อง add friend ก่อนใช่ปะ
เอาซิเอาซิ
พี่ต้อง add กันก่อนโอเคได้
เอาซิ
ต้อง add ไอ ดีกันก่อน
อ่ะอ่ะเอากล้องกล้องพี่กันมาก่อนนะครับกล้องกล้องโทรศัพท์พี่กันอยู่ไหน
พี่พี่กันต้องลง ไอ จี แน่ๆเลยอ่ะแล้วก็แฮชแท็กเป็นส่วนตัวอ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
มาแล้วมาแล
อ่ะของรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับคือสมุดโน้ตแล้วก็แก้วจาก
้ว
เอ เอส นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้กล้องมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ว่ากล้องพี่กันจะต้องสามร้อยหกสิบนิดหนึ่งนะครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น
อิจฉาใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่
อิจฉาใช่ไหมล่ะ
โอเค
น่ารักที่สุดเลย
า อ่ามานะครับถ่ายรูปกัน
เอ่อชื่อชื่อ Facebook อะไรอะครับต้องขอ add ไปก่อน
เอ อน้องน้องไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่ค่ะ
พี่แบบพี่ว่าอะไร
โอเค เดี๋ยวหาทางส่งไปให้แล้วกันนะครับผมโอเคครับผม
วันนี้เมื่อเช้าหนูทำบุญด้วยอะไรมาคะลูกโชคดีโชคดีและขอเชิญทั้งหมดเลยนะคะมาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
อ่าถ่ายรูปร่วมกันครับผม เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอกาสพิเศษแบบนี้จะเกิดไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้เจอเจอกันสำหรับนะคะ เอ ไอ เอส มั่นใจเครือข่ายที่คนไทยเลือกใช้มากที่สุดสำหรับนะการจัดงานวันนี้นั่นเองค่ะและนี่คือเป็นออเดอร์เบื้องต้นนะสำหรับการร่วมกิจกรรมนั่นเองขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าท่านด้วยนะจ๊ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับว่าในงาน Telewiz Mega Sale นะครับลดกว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้สามารถร่วมช้อปปิ้งกันได้มาอยู่กับพวกเราได้นะครับยังไงก็อยู่กันถึงสองทุ่มเลยสำหรับงานวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยังยังไม่จบอย่าเพิ่งไปสิครับอย่าเพิ่งไป
ไปอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไม่ไป
โอเคนะครับ
แป๊บเดียว
เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้แฟนคลับด้วยค่ะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวรูปรวมนะครับเดี๋ยวพี่จะส่งให้ทุกคนทางไลน์นะครับ
โอ้โห
แต่ว่ารูปรูปเดียวนั้น Facebook พอนะ
ที่ยังไม่ให้ไปเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีถ่ายเซลฟี่ร่วมกันนะครับใครไปเนี่ยอดเลยเออ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะและ
ตรงนี้พื้นที่ไม่เต็มครับเขาเข้ามาข้างในได้นะครับผม
เข้าได้นะครับอย่าเหยียบกันนะครับอย่าเหยียบ
และ
อ่
กัน
และแบบนี้เข้าไปในหัวใจได้ไหมคะ
า ได้ครับ
อย่าลืมพิมพ์ไว้ในใจด้วยเนาะใช่ไหม
พี่ เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
กำลังกำลังงงเลยใช่ไหมคะยิงมุกอะไรเอ่ย
ครับผมเดี๋ยว
และสำหรับค่ะในตอนนี้เรานะคะจะขอเรียนเชิญค่ะสำหรับท่านผู้บริหารนะคะมาร่วมถ่ายรูปร่วมกันสำหรับงานในวันนี้และในลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณบุญชัยอาศิรวาทวานิชคุณอรวรรณอาศิรวาทวานิชค่ะคุณณัฐนภัสอาศิรวาทวานิชผู้รับสิทธิเวชจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ และขอเรียนเชิญ คุณสุภชัยวัฒนกิจเจริญชัย ผู้จัดการศูนย์วิศวกรรมจังหวัดกาญจนบุรี จากบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ขึ้นบนเวทีเรียนเชิญค่ะ
นี่เป็นช็อตที่หนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยเนาะทำให้เราได้มีมินิคอนเสิร์ต
อ่ะทำท่ากดไลค์นิดนึงครับกดไลค์กดไลค์ครับผม
นี่เลย
และลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขอขอบคุณคุณสุประชัยวัฒนกิจเจริญชัยมากๆนะครับผู้จัดการศูนย์วิศวกรรมจังหวัดกาญจนบุรีบริษัท
ค่ะ ค่ะ
Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับเชิญพักผ่อนด้านล่างเวทีเลยครับผม
ใช่ค่ะ
และต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญครอบครัวที่น่ารักนี้นะครับถ่ายรูปช็อตที่สองกันเลยครับ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะทำให้เราได้เจอน้องกันในวันนี้ด้วยนั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะนำเครื่องดีๆวันนี้มาจัดโปรโมชั่นลดราคาสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แฟนคลับน้องกันสามารถดาวน์โหลดรูปเนาะหรือรวมไปถึงนะคะมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ใกล้ชิดกันได้มากยิ่งขึ้น
โอเคครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายเซลฟี่แต่ว่าเดี๋ยวสอนก่อนว่าถ่ายเซลฟี่ยังไงครับพี่กัน
นางหากินแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจ เอาล่ะโอ้โห
อย่างนี้นะครับ เชิญถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับเลยครับ
นี่นะคะ
พี่กัน
มาขยับถ่ายรูปนะคะใกล้ๆกันกับน้องกันเดอะสตาร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะในงาน Telewiz ของเรานั่นเอง ระวังเวทีพังนะจ๊ะแฟนคลับจ๋านะท่านไหนที่อยากมาถ่ายรูปขยับเบาๆนะคะคอนเสิร์ตสนุกมากๆเลยค่ะรวมไปถึงนะเราได้ฟังเพลงเพราะๆเนาะหลากหลายเพลงด้วยเลย
ครับผม ใช่แล้วถึงสี่เพลงด้วยกันนะครับแล้วก็
ถูกต้องเลยค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้พี่กันมีผลงานมากมายเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราให้เขาพูดเองแล้วกันว่ามีผลงานอะไรบ้างนี่ว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
และอย่าลืมนะครับว่างานงานนี้โทรศัพท์ลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังพี่กันไปแล้วก็สามารถร่วมช้อปปิ้งกับเราต่อได้ซึ่งกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่มาเป็นครอบครัวเดียวกับ เอ ไอ เอส นะครับเปลี่ยนจากระบบเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็ซื้อเบอร์ใหม่นะครับออกแบบเบอร์โดยพี่แมนการินราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ใช่แล้ว ผู้ชายอะไรหน้าเนียนเนียน วิงวาวมากเลย ไม่อยากบอกตรงๆค่ะบอกตรงๆเดี๋ยวจะหลง
อ่าครับผมพี่การเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก
เชิญขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเป็นการ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณแฟนคลับมากๆนะคะและนะสำหรับท่านที่วันนี้สนใจในเรื่องของโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษอื่นๆนะคะสามารถติดตามกับเจ้าหน้าที่ได้เลยตลอดเวลาและในช่วงท้ายนี้
ครับผม
เรามาให้น้องกันค่ะนะฝากสำหรับผลงานในช่วงนี้กันได้เลยเต็มที่เลยจัดเลยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากผลงานของกันนะครับผมตอนนี้ก็มีผลงานรายการสี่โพธิ์ดำนะครับผมทุกคืนวันพุธนะฮะสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะครับผมแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ครับผมก็จะออกประมาณวันที่สิบสองมีนาคมก็อีกอาทิตย์หน้านะครับ
พอจะบอกชื่อเพลงได้ไหมครับหรือว่าต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน
บอกชื่อเพลงได้ไหมนะฮะบอกได้แล้วครับผมเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผม
ว้าว
อันนี้คือแต่งแต่งให้ใช่ไหมคะ
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนโอเคมีผลงานอย่างอื่นอีกไหมครับพี่การละครหนัง
ครับ ครับแล้วก็จะมีละครบัลลังก์เมฆครับผมตอนนี้ถ่าย
บัลลังก์เมฆนะครับ
โอ้โห
ทำอยู่นะครับเป็นรับบทเป็นปรกในเรื่องครับผมน่าจะ on air ประมาณเมษายนนี้นะครับผมทางช่องวันเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
โอเควันนี้นะครับเอสก็ขอขอบคุณพี่กันเดอะสตาร์มากๆนะครับแล้วก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่กันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครับ
เย้
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับโอ้โห
น้องกันทำประกันแล้วหรือยังคะ ขอบคุณด้วยเนาะสำหรับแฟนคลับนะวันนี้สนุกสนานมากๆเลย
ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยแล้วก็สามารถร่วมช้อปปิ้งในงาน
ขอบคุณค่ะ
Telewiz Mega Sale กันต่อได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับนะท่านที่วันนี้สนใจในเรื่องของนะส่วนลดพิเศษเรามีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าพัน บาทค่ะ
โหถือว่าลดเยอะมากๆนะครับแล้วงานวันนี้นะถึงแค่สองทุ่มเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงแล้วเราเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงนะครับที่จะได้ช้อปปิ้งมือถือกันยังไงก็อย่าลืมไปบอกกันนะครับน้องๆคนที่ถอดเสื้อกันเดี๋ยวน้องพี่ขอตัวไปก่อนนะครับ
มากๆเลย ใช่ค่ะ คุณผมด้วยนะคะคุณผมด้วยนะคะมาให้คุณเลยไม่เคยด้วย ไปเป็นหนึ่งกันต่อได้เลยค่ะสำหรับกิจกรรมของเทเลวิชั่นโชว์ถือว่านะคะกับให้กับ แฟนคลับมาร่วมมากๆเลย
อ๋อ อย่าลืมนะวันที่สิบสองมีนาใช่ไหมคือที่ของพี่กันนะครับชื่อว่าเพลงฉันรักเธอนะครับตลกมากนะครับเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมาแบบว่าแอปพลิเคชันนะครับทั้ง
ใช่ค่ะ
เอ เอ ยู โอ เค เค แอล ที่ไปรวบรวมนะครับสินค้าเพลงทั่วโลกในแอปพลิเคชันนี้นะครับถูกไหมว่าคุณจะไม่มีสินค้าอยู่ในที่ของเรานะครับก็เลยสามารถที่จะ เพราะฉะนั้นนะครับตัว โอเค
ปีหน้ากำลังรออยู่เดี๋ยวอาจจะมีก็จะรู้แบบมีก่อนมีบัลลังก์เมฆก่อน ใช่ครับ
ค่ะ ตามอายุใช่ไหมคะ ค่ะตามอายุค่ะ เราอยากถ่ายถ่ายถ่ายรูป ตุ๊กถ่ายรูปดิจ้ะเข้าไปจ้ะเลือกกล้องด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวได้ถ่ายคลิป ค่ะ เอากล้องเชียร์อันนี้ให้ฝากฝากถ่ายวิดีโอฝากถือ เอาบีเร็ว บีเร็ว
น้องนัทคะเชิญในเวทีเลย
กัน
ขอบคุณนะครับ
อยากได้มุมเนี้ยอีกชั้น
ได้ค่ะถ่ายให้มาไม่ได้ไง
เอาเอามุมแบบเนี้ย
ได้ค่ะได้
เห็นเห็นปะ
เห็นอะไรกบ
เออ เมื่อกี้มันจะติดนี่ การกด